ยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดียนะคะ ยุค 5G แล้วก็คงจะมี 6G 7G 8G ไปเรื่อยๆนะคะ กรรมก็เช่นเดียวกันค่ะ ปกติมนุษย์เราก็ทำกรรมกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมีโซเชียลมีเดียก็ทำกรรมอยู่แล้ว ถ้าเป็นสิ่งที่เราทำผ่านความรู้สึกอารมณ์ความคิดก็เป็นมโนกรรม ส่วนถ้าเป็นการพูดนะคะ คำพูดก็เป็นวจีกรรม แต่ในยุคโซเชียลแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดออกเสียงอะค่ะ เป็นการพิมพ์ข้อความพิมพ์แชทหรือจะเป็นการคอมเมนต์นะคะ ในสื่อเนื้อหาต่างๆ ก็เป็นวจีกรรม แล้วก็กายกรรมนี่ก็จะเป็นผลกระทบในวงกว้างขึ้น เพราะปัจจุบันนี้ทำอะไรเราก็โพสต์ลงไปในสื่อโซเชียลของเรา แต่ก่อนก็จะมีคนรู้ว่าเราทำอะไรเนี่ย ในวงสังคมที่เราอยู่ใช่ไหมคะ แถวหมู่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงานในสังคมครอบครัวเราแต่ปัจจุบันรู้ทั้งโลกนะคะ ฉะนั้นกรรมในยุค 5G เนี่ย ถ้าจะพูดในด้านของพลังงานผลกระทบที่มันเกิดมันค่อนข้างจะ Impact หรือว่ามีแรงกระทบค่อนข้างมาก ฉะนั้นบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวนะคะ ลองมาดูสัก 3 ข้อในวันนี้นะคะ กรรมยุค 5G ที่เราต้องมีสติจะได้ไม่เผลอทำอกุศลกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นแนวคิดของทฤษฎีกลับหลังหันนำมาแบ่งปันคุณนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ กรรมจากการรีวิวนะคะ การรีวิวเนี่ยมีประโยชน์นะสำหรับการตัดสินใจในการซื้อสินค้าณปัจจุบัน เมื่อก่อนถ้ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เราก็ดูแต่โฆษณาใช่ไหมคะ ก็จะได้รับแต่แบบคุณภาพดีของดี คนที่เขาอยากขายของก็ต้องโฆษณาของดีๆ สิ่งดีๆใช่ไหม แต่ปัจจุบันมันมีรีวิวเนี่ยมันมาจากผู้ใช้จริงนะคะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการสร้างกุศลกรรมอันดีเนี่ยเราควรจะรีวิวให้มันตรงปกนะคะ รีวิวที่มีประโยชน์รีวิวที่มีคุณค่ากับคนที่เขาจะซื้อว่ามันดียังไงหรือไม่ดียังไงนะคะ บางทีถ้าเรารีวิวตามใจเกินไปเนี่ยนะคะ ของดีก็ว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือของไม่ดีกลับบอกว่าดีเนี่ย แล้วคนอื่นเขาซื้อไปเนี่ยค่ะ มันเกิดกรรมนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นการทำบุญทำทานง่ายๆในยุคนี้เนี่ยก็คือเวลาไปรีวิวอะไรอะรีวิวแบบของจริงนะคะ ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์บริสุทธิ์เนี่ยช่วยคนได้นะ แต่ว่าถ้าไปรีวิวอะไรที่มันแบบเกินเวอร์เกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบทำกราฟิกขึ้นมา หรือแบบอาหารเสริมกินแล้วโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้รีวิวเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดกรรมได้นะ คนที่เขาซื้อไปเนี่ยนะ แล้วเขาไม่ได้ผลตามที่เราได้พูด หรืออาจจะเป็นโทษกับเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ฉะนั้นจะรีวิวอะไรเนี่ยทำให้มันดีๆนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะกรรมจากการป้ายยานะคะ คล้ายๆข้อแรกนั่นแหละ แต่ข้อแรกเนี่ยก็คือเป็นผู้ใช้มารีวิวใช่ไหมคะ แต่อันที่2เนี่ยเป็นการป้ายยา คือมาเพื่อที่จะแบบสนับสนุนส่งเสริมยุยงนะคะ ให้ผู้คนซื้อสิ่งนี้ซื้อสิ่งนี้ของมันต้องมี มาป้ายยามันดีมากๆอะไรแบบนี้ค่ะ คือรีวิวเนี่ยเหมือนกับบอกว่าความรู้สึกที่ฉันได้ใช้มันเป็นยังไงใช่ไหมแต่ป้ายยาเนี่ยบางทีมันมีผลประโยชน์เข้ามาไง บางคนก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็ทำคอนเทนต์ใช่ไหมคะ ต้องการยอดวิว ต้องการสปอนเซอร์เข้าอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ยพอเราป้ายยาไปเนี่ย โอ้โห คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเด็กๆเขาดูอยู่ หรือคนที่เขาไม่ได้มีเงินเยอะเขาดูอยู่ แล้วเขาก็อยากได้นะคะ เลยต้องไปซื้อตามคุณแล้วถ้าเราไม่ได้ดูสินค้าให้ดีเนี่ยนะเขาอาจจะเสียเงินฟรีเสียเงินโดยใช่เหตุนะคะ ไปซื้อของไม่ดีมาก็ได้ ฉะนั้นถ้าเราไปป้ายยาเขาเนี่ยมากเกินไปมันเหมือนไปยุยงให้คนเกิดกิเลสได้เหมือนกันนะคะ ของไม่จำเป็นต้องมีก็กลายเป็นของจำเป็นขึ้นมาปรินเคยมีประสบการณ์นะคะ คือมีคนเนี่ยมาป้ายยาไพ่ oracle ไพ่ tarot แต่ก่อนนี้ปรินสะสมไพ่ทุกวันนี้ก็สะสมอยู่แต่ว่ามีสติมากขึ้น เขาก็บอกเลยว่าเนี่ยสำรับเนี่ยดีมากๆนะคะ เขาใช้ตลอดเลย แล้วก็ เป็นอะไรที่แบบต้องมีอะไรเงี้ย พอเราไปดูเสร็จเข้าท่าดีแฮะนะคะ เราก็ชอบภาพแนวนี้เหมือนกัน เราก็ชอบธีมของไพ่เหมือนกัน ก็ซื้อมาใช้บ้างนะคะ แล้วปรากฏทำไมรู้ไหม ประมาณเดือนหนึ่งต่อมาเนี่ย คนเดียวกันนี่แหละก็ประกาศขายไพ่ชุดนี้ แต่ตอนที่นำมาป้ายยาเนี่ย พูดซะแบบว่าฉันขาดสำรับนี้ไม่ได้เลย ต้องมีมากๆ ใช้ประจำใช้ตลอดนะคะ ประมาณอีกเดือนหนึ่งอะเอามาโพสต์ขายแล้วยังใหม่กิ๊กอยู่เลย อย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาซื้อตามนะคะ แล้วเขาก็ มันไม่ได้ตรงกับความต้องการของทุกคนน่ะ ถูกไหมคะ ตอนนั้นเราอาจจะต้องการอะไรก็ไม่รู้อะถึงออกมาป้ายยา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ กรรมจากการป้ายยาค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการคอมเมนต์นะคะ ส่งผลมากๆนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าคนที่เขาจะมาอ่านคอมเมนต์เราเนี่ยเขาเป็นใคร เขามีสภาวะจิตยังไงนะคะ เขากำลังเจออะไรมา บางทีเราไปคอมเมนต์อะไรแย่ๆในโพสต์ของเขาเนี่ย แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่แย่ของเขาด้วย หรือเขากำลังมีปัญหาอะไรอยู่เนี่ย เหมือนเราไปซ้ำเติมเขาเลยนะคะ หรือเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ได้สร้างสรรค์ เป็นสิ่งที่แบบอ่านแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเพื่อต่อว่าตำหนิโดยที่เป็นอคติหรือเป็นอารมณ์เนี่ย ฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันทำให้เกิด ทุกข์นะคะในใจผู้คนอย่างที่คุณคิดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็สามารถใช้คอมเมนต์เนี่ยสร้างกุศลกรรมได้เหมือนกันนะคะ เช่นให้กำลังใจหรือการติเพื่อก่ออย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ หรือการชื่นชมรวมไปถึงการพูดจาในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ เพิ่มเติมความรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ ฉะนั้นการคอมเมนต์เนี่ยมีผลอิทธิพลกับมนุษย์มาก แต่บางคนอาจจะมีบางคนนะคะที่เขาจิตใจเข้มแข็งอ่ะมันก็มี แต่ว่าเราก็เห็นตามข่าวบ่อยๆใช่ไหมคะ ว่าบางครั้งเนี่ยเด็กๆวัยรุ่นนะคะ อ่านคอมเมนต์หรือว่าเห็นคนมากดหน้าแบบ กด unlike อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ fail นะคะบางคนถึงขั้นทำอะไรที่ไม่ควรทำลงไปอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะแถมมีข้อหนึ่งลืมนะคะข้อที่4ค่ะ กรรมจากการแชร์นะคะการแชร์เนี่ยค่ะเพื่อนๆอันนี้ปรินเคยพูดในเทปเก่ามากๆประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วนะคะ หัวข้อเรื่องกรรมจากการส่งไลน์เมื่อก่อนนี้เล่นไลน์ตอนสมัยที่ไลน์มันเข้ามาใหม่ๆฮิตๆใหม่ๆเนี่ยคนก็ส่งไลน์กันนะคะแล้วก็ชอบแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอย่างนี้นะคะเราก็แชร์เรื่องมีประโยชน์นี่แหละเช่นอันนี้ห้ามกินหรือว่าสูตรล้างไขมันนะคะสูตรพอกหน้าวิธีการทำอะไรเหมือนจะมีประโยชน์ไงแต่ว่าเราไม่ทราบที่มาที่ไปนะคะแล้วตัวเราเองอาจจะไม่เคยทำก็ได้นะคะหรือพวก แชร์ไปในเรื่องการแจ้งเตือนภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบทำให้คนจิตตกอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเหมือนจะหวังดีอ่ะแต่ทำให้คนจิตตกก็มีนะคะหรือที่แบบชัดเจนไปเลยก็คือแชร์เรื่องลบๆนะคะแชร์อะไรที่มันดูแล้วหดหู่นะคะทำให้คนเขาอ่านแล้วแล้วรู้สึก อารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะคน ทะเลาะกันแบบเนี้ยนะคะเราเป็นผู้แชร์ออกไปเนี่ยเราก็คือส่วนร่วมในการที่จะ สร้างกรรมร่วมเป็นมหกรรมมหภาคนะคะด้วยเหมือนกันตรงนี้มันคือการเขาเรียกว่าก่อกรรมในภาพรวมนะคะแค่เรากดแชร์นิดเดียวอะค่ะกลายเป็นว่าเราร่วมวงกฐินด้วยเลยนะคะผลที่เกิดจากคอนเทนต์นั้นน่ะไปเป็นอะไรต่อไปทำให้ใครเป็นอะไรเรามีส่วนร่วมด้วยเลยนะคะเพราะกฎแห่งกรรมมันง่ายๆอะค่ะคุณทำสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะคุณทำให้ผู้อื่นรู้สึกอย่างไรคุณจะต้องรับความรู้สึกนั้นด้วยนะคะไม่ช้าก็เร็วดังนั้นกรรมในยุค 5G ที่ควรจะระมัดระวังนะคะนั่นก็คือการรีวิวป้ายยาการคอมเมนต์แล้วก็การแชร์นะคะถ้าเราต้องการจะให้สังคมน่าอยู่เราก็มาร่วมกันใช้สื่อโซเชียลสร้าง mindset ดีๆให้สังคมนะคะมีอะไรที่มันเป็นเรื่องจรรโลงใจมีอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ดูแล้วทำให้ผู้คนยกระดับจิตวิญญาณนะคะมีความสุขมากขึ้นมีทัศนคติที่ถูกต้องเราช่วยกันส่งเสริมได้นะคะส่วนอะไรที่ทำไปแล้วเกิดผลกระทบในเชิงลบก็อย่าไปทำนะคะเพราะว่ามันมีผลอย่างที่เราคาดไม่ถึง เรากดไปครั้งเดียวเนี่ยค่ะคนเห็นทั้งโลกเลยค่ะลองคิดดูนะคะว่าผลของกรรมเนี่ยถ้าดีก็ดีเวอร์ค่ะแต่ถ้าแรงถ้าลบมาก็ตัวใครตัวท่านเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่อยากจะลองมาแบ่งปันเพื่อนๆไปลองขบคิดดูนะคะว่าจริงหรือเปล่านะแลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้นะคะหรือใครมีประสบการณ์อะไรบอกได้นะคะบางคนอาจจะเคยแบบว่าเนี่ยเพิ่งแชร์เรื่องนี้ไปนะไม่กี่วันฉันก็เจอเรื่องนี้จริงๆเลย บางคนไปแชร์เรื่องปัญหาเพื่อนบ้านนะคะจอดรถขวางทาง แล้วก็แชร์แล้วก็เพื่อนก็มาคอมเมนต์ต่อคือพอเราแชร์ไปแล้วมีคนมาคอมเมนต์ต่อมันเหมือนเราไปเขี่ยบอลให้เพื่อนนะคะเหมือนเราไปเขี่ยบอลให้เพื่อนแล้วทำให้เขามีกรรมร่วมกันมาทั้งที่ตอนแรกเขาก็ไม่รู้เรื่องนี้แต่เราก็แชร์ไป ไม่กี่วันต่อมาเนี่ยคนที่แชร์คนนั้นนะคะปรากฏว่าอยู่ดีๆเพื่อนบ้านก็จอดรถขวางทางเธอเหมือนกันเอ้าอันนี้ก็เคยมีอย่าว่าแต่อินเทอร์เน็ตมันเร็วนะเดี๋ยวนี้กรรมก็ติดจรวดเหมือนกันนะคะอ่ะลองเอาไปพิจารณาดูแล้วยังไงมีประสบการณ์อะไรก็กลับมาเล่าให้กันฟังได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยค่ะพบกันในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ